ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะนี้ค่ะท่านผู้ชมเชื่อว่าหลายๆท่านชอบกินหมูกระทะใช่ไหมคะแต่ว่าระหว่างกินไปสงสัยว่าหมูแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนั้นมีฟอร์มาลินหรือเปล่าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเขามีงานวิจัยขึ้นมาตรวจสอบจี้ไปปุ๊บรู้เลยว่าในหมูกระทะนั้นมีฟอร์มาลินหรือไม่นะคะมาคุยกับนักวิจัยกันอาจารย์คะนวัตกรรมชิ้นนี้เนี่ยเข้ามาตรวจสอบยังไงคะ
เราใช้เรื่องกลิ่นนั่นเองนะครับเพราะเรารู้ว่าสารเคมีเหล่านี้มันมีไอระเหยออกมานะครับเราก็มีการพัฒนาเซ็นเซอร์ที่เขาตอบสนองต่อไอระเหยพวกนี้ได้สูงนั่นเองนะครับโดยเราใช้ลักษณะปืนนะครับที่เราเป็นออกแบบเพื่อให้ง่ายต่อการจับนะครับไปใกล้ๆกับ
ค่ะ ค่ะ
sample หรือว่าอาหาร
อ๋อเซ็นเซอร์ก็จะบอกได้เลยว่าหมูชิ้นนี้ไก่ชิ้นนี้กุ้งตัวนี้มีฟอร์มาลินหรือไม่
เราก็สามารถจะวัดกลิ่นนะครับตัวอย่างเช่นนี้นะฮะเราก็จะดูดกลิ่นขึ้นมาถ้าเกิดตัวนี้นะครับเป็นเลข0นะครับก็แสดงว่าไม่มีฟอร์มาลีน
ถ้าเกิดมีฟอร์มาลินตัวเลขก็จะมี
จะมีค่า
ค่า 3 4 5 ขึ้นมา
ก็คือแค่ค่าหนึ่งก็ถือว่าทานไม่ได้แล้วเพียงแต่ว่าเราบอกได้ด้วยว่าความเข้มข้นมากน้อยขนาดไหนและอันตรายมากน้อยขนาดไหนมากครับ
โอ้ แต่ตัวมันก็ค่อนข้างใหญ่นะเวลาเราจะไปทานเราคงพกไอ้ตัวนี้ไปลำบากนะอาจารย์
ครับ อ๋อใช่เลยครับคือขนาดเนี่ยเราอยากจะพัฒนาให้มันเล็กลงอีกเวอร์ชันหนึ่งเราก็มีนะครับเป็นลักษณะที่ tracking ตำแหน่งได้ด้วยเหมือนเราวัดแล้วเราก็รู้ว่าตำแหน่งที่เราหมูกระทะตลาดนี้ปลอดภัยไหมแล้วเราไปที่อื่นเราก็วัดอีกเพราะฉะนั้นมันจะเป็นข้อมูลแบบเรียลไทม์สามารถส่งข้อมูลทางเซิร์ฟเวอร์ที่เราเขียนเอาไว้ผู้ใช้หรือว่าคนอื่นก็สามารถเข้ามาดูได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ แล้วคนไทยจะได้ใช้เครื่องมือแบบนี้ที่มันกระทัดรัดไปยิงปุ๊บรู้ปั๊บก่อนรับประทานเนี่ยได้เมื่อไหร่
การต่อยอดต่างๆที่จะผลิตเป็นเชิงพาณิชย์อาจจะต้องคุยกันระดับมหาลัยนะครับคือผมอาจจะไม่ได้ผลิตเป็นชิ้นเราจะมองเป็นการให้ผลประโยชน์
กับสังคม
ระดับ สังคมมากกว่าครับ
ค่ะนี่คืองานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันกำลังรับประทานไก่สะเต๊ะนะคะดูหน้าตาภายนอกก็คล้ายๆกับไก่นี่แหละค่ะแต่ว่าไม่ใช่เนื้อสัตว์เป็น plant-based นะคะมาจากนี่ค่ะ ข้าวนะคะมาจากข้าวของไทยนั่นเองนะคะมาคุยกับที่เขาคนที่เขาคิดวิจัยเรื่องนี้ตกลงไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
ค่ะ ก็เป็นไก่เทียมอะค่ะ
เป็นงานวิจัยของที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะคณะเทคโนโลยีอาหารมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
อาจารย์แล้วเป็น plant-based ที่ทำมาจากอะไรรสชาติเนี่ยพอเรารับประทานไปเนี่ย texture มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเนื้อสัตว์
ตัววัตถุดิบเนี่ยค่ะเป็นผลพลอยได้นะคะ แล้วก็เป็นของเหลือจากกระบวนการแปรรูปข้าวและพืชผลทางการเกษตรในบ้านเรานี่เอง แล้วก็มาผ่านกระบวนการอัดพอง หรือเราเรียกว่า extrusion แล้วก็ได้มาเป็นเนื้อเทียมแห้ง ในลักษณะของเนื้อวัว เนื้อไก่อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะได้เก็บที่อุณหภูมิห้องเป็นการแก้ปัญหาเนื้อจากพืชที่เขาต้องแช่แข็งตลอดเวลา ทำให้การขนส่งเนี่ยลำบากมากแล้วก็เป็นภาระค่าขนส่งการจัดเก็บด้วยค่ะอันนี้คือแก้ปัญหาได้อยู่ได้ 1 ปีค่ะ
อืม ค่ะ วัตถุดิบของเขาคืออะไรนะคะ
ในนี้ก็จะมีตัวแป้งปลายข้าวนะคะ
อืม
มีโปรตีนจากข้าวแล้วก็จะมีพวกยีสต์นะคะแล้วก็มีพวกเซลลูโลสไบโอเซลลูโลสที่มาจากกระบวนการหมักข้าว
ตัวนี้ได้เริ่มวางตลาดแล้วก็ ผลิตจริงหรือยังคะ
ก็มีการจำหน่ายในช่องทางของร้านค้าในมหาวิทยาลัยที่เราเรียกว่า ISU Store แล้วก็เข้าไปในส่วนของออนไลน์อย่างเช่น Shopee Lazada ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ตอบรับกับเทรนด์โลกในการงดการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วก็มาทานเป็น plant-based แทนค่ะนี่คือจากมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะสินค้าเกษตรของไทยนะคะถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยยืดอายุการเก็บรักษาให้ยาวนานขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าจะขยายโอกาสในการค้าการลงทุนการส่งออกได้มากขึ้นด้วยนะคะนวัตกรรมเคลือบผิวกล้วยหอมทองเพื่อส่งออกเคลือบผิวทุเรียนที่ราคาสูงๆเนี่ยเพื่อที่จะเก็บรักษาให้ยาวนานได้มากขึ้นนะคะมาดูที่นวัตกรรมที่นี่จากที่ไหนคะ
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะแล้วเราใช้อะไรมาเป็นในการเคลือบผิวเพื่อยืดอายุ
เราใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะ ได้แก่ตัวกัมอาราบิก้า และก็สารสกัดจากโหระพาค่ะ
กัมอาราบิก้ามันเป็นยังไงอะ
กัมอาราบิก้านะคะเป็นผลผลิตจากยางไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งลักษณะเขาเนี่ยจะมีลักษณะเหนียวใสไม่มีสีค่ะ เรานำผสมกับตัวโหระพาที่สามารถควบคุมโรคผลเน่าได้ค่ะ
เคลือบบนผิวไปก็เป็นใสๆเลย
ใช่ค่ะ
งานวิจัยตัวนี้เนี่ยมันได้ใช้งานจริงหรือยังคะ
ใช่งานจริงแล้วค่ะ
ที่ไหนยังไง
เราได้ร่วมมือกับบริษัท Master King Food ค่ะในการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนค่ะ
แล้วเขาใช้เจ้าสารตัวนี้ไปเคลือบตรงไหน
เคลือบบนผิวเปลือกทุเรียนค่ะ
ยืดอายุจากกี่วันเป็นกี่วัน
ยืดอายุจาก 7 วันเป็น 14 วันค่ะ
เจ้านวัตกรรมตัวนี้เนี่ยเอามาใช้ในครัวเรือนเราได้ยังไงบ้างคะ
เราได้พัฒนามาในรูปแบบผงไปผสมกับน้ำเปล่า 5 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ จากนั้นเราก็จะจุ่มมะเขือเทศจุ่มผักของเราลงไปในสารเคลือบนี้ได้เลยค่ะ
เจ้านวัตกรรมเหล่านี้เนี่ยมันไปเคลือบที่ผิวอาหารเราสามารถรับประทานได้เลยเหรอคะต้องไปล้างออกอีกไหม
รับประทานได้เลยค่ะ เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็คือนวัตกรรมที่เราพามาดูกันนะคะที่เป็นผลงานของคนไทยนะคะท่านผู้ชมสามารถไปชมได้ที่วันนักประดิษฐ์ 2023 นะคะท่านผู้ชมคะนั่นเป็นนวัตกรรมบางส่วนจากกว่า 1,000 ชิ้นงานที่จัดแสดงที่งานวันนักประดิษฐ์ 2566 ค่ะสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและองค์กรด้านการวิจัยและการประดิษฐ์คิดค้นนานาชาติจัดงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2566 Thailand Inventors Day 2023 เขาจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 24 แล้วค่ะ เพื่อน้อมรำลึกถึงวันประวัติศาสตร์ การทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรการประดิษฐ์ กังหันน้ำชัยพัฒนา แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งการประดิษฐ์ไทย โดยในปีนี้มีผลงานเข้าร่วมกว่า 1,000 ผลงาน ดร.วิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการวช.บอกว่า วันนักประดิษฐ์ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ถือได้ว่าเป็นเวทีระดับชาติที่ยิ่งใหญ่เวทีหนึ่งค่ะ
วันนักประดิษฐ์ประจำปี 2566 ปีนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ที่จะกลับมาจัดงานในเต็มรูปแบบในลักษณะของออนไซต์อีกครั้งหนึ่ง ในปีนี้งานวันนักประดิษฐ์นะคะ มากกว่า 1,000 ผลงาน ประดิษฐกรรม นวัตกรรมนะคะ จากความคิดสร้างสรรค์ของนักวิจัยนักประดิษฐ์ไทยนะคะ จะอยู่ในเวทีงานนักประดิษฐ์ในครั้งนี้ มีตั้งแต่ในส่วนระดับเยาวชนนะคะ ที่เป็นระดับมัธยมศึกษา ระดับอาชีวศึกษา ระดับอุดมศึกษามากกว่า 500 ผลงาน และยังมีในเรื่องของผลิตกรรม สิ่งประดิษฐ์สร้างมูลค่านะคะ ที่เกิดขึ้นจากการรังสรรค์ของนักประดิษฐ์นักวิจัยไทย ซึ่งก็มีลักษณะของการนำไปใช้ประโยชน์ มีการต่อยอด มีการนำไปทำให้เกิดการสร้างโอกาสที่ดีนะคะ ในเรื่องของการช่วยพัฒนา ช่วยแก้ไขปัญหาและเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยอีกหลายร้อยผลงานนะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเห็นภาพของผลิตกรรมนวัตกรรม และงานพร้อมใช้ในงานวันนักประดิษฐ์ที่จะจัดขึ้นในปี 2566 ในปีนี้
ย้ำอีกครั้งนะคะ 2-6 กุมภาพันธ์นี้นะคะ วันนักประดิษฐ์นะคะ ไปติดตามกันได้ที่ไบเทคบางนานะคะท่านผู้ชมที่อยากจะเห็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆที่นำมาต่อยอดนะคะ ไปกันได้ที่งานนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ